Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อนสิลูก
จานนี้ของแม่ค่ะ ส่วนจานนี้ของกัน อันนี้ของหมวย
เป็นไงลูกชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณแม่กับกันมากเลยนะคะ
ตอนที่หมวยขอพร หมวยขออะไรอ่ะ
นั่นสิ ขอซะนานเลย ขออะไรบ้างลูก
หนูก็ขอให้แม่มีความสุข ขอให้กันมีความสุข แล้วก็ขอให้หนูกับคนที่หนูรักมีความสุขตลอดไปค่ะ
เออ จริงสิหมวย ปีนี้อายุครบยี่สิบห้าแล้วนี่
ก็ใช่น่ะสิแม่ ทำไมเหรอคะ
อายุครบยี่สิบห้าก็เป็นวัยเบญจเพสน่ะสิ ลูกควรไปทำบุญนะ ไปวันไหนดีล่ะ เดี๋ยวแม่พาไป
นี่แม่ยังเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่อีกเหรอคะ ไร้สาระน่ะ
แต่ยังไงลูกก็ควรระวังตัวไว้บ้างนะ
โหแม่ ถ้าคนมันจะซวย ทำยังไงมันก็ซวย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเบญจเพสหรอก
แต่แม่ว่า
ไม่เอานะแม่ วันนี้วันเกิดหมวยนะ พูดแต่อะไรดีๆเถอะ
หมวย อย่าพูดกับแม่แบบนั้นสิ
ไม่เป็นไรหรอกกัน เอาเถอะ ถ้าหมวยไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะ สุขสันต์วันเกิดนะลูก แม่ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของหมวยนะ
ทำไมล่ะครับ
นั่นสิคะ คอนเซปต์นี้ค่อนข้างเหมาะกับ product ใหม่ของเรานะคะ และอีกอย่างมันน่าจะตีตลาดกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยค่ะ ถ้าขาดเหลืออะไร คุณหมวยก็น่าจะเอาไอเดียของพวกเราสามคนมาปรับใช้นะ
ปรับใช้อะไร แค่นี้มันจะไปพอได้ยังไง สิ่งที่พวกเธอสองคนทำอ่ะ ดูก็รู้ว่ามันเชย รู้จักไหมคำว่าเชยอ่ะ
ผมว่ามันไม่เชิง
ฉันบอกว่าเชยก็เชยสิ ไอเดียของฉันคนเดียวก็กินขาดแล้ว product ใหม่ของเราต้องเป็นคอนเซปต์นี้เท่านั้น ไม่มีใครขัดใช่ไหม ดีใจที่พวกเธอสองคนชอบไอเดียของฉันนะ เดี๋ยวฉันจะเอาไปเสนอในที่ประชุม ฉันขอตัวก่อน โอ๊ยโทรศัพท์ขี้ลืมจริงเลย
น่าเบื่อน่ารำคาญ
มันน่าโมโหก็จริงอ่ะแต่แกก็ใจเย็นๆหน่อยเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้ามาได้ยินจะซวยเอา
ฉันระเบื่อเต็มทนทำงานกับพวกประสาทถึงเงินเดือนจะดีก็เหมือนกับตกนรกอะ
นี่พวกเธอพูดถึงใคร
ก็ไม่มีอะไรนี่คะ
ใช่ครับแค่พูดถึงคนแผนกอื่น
แน่ใจเหรอ
แน่ใจสิคะ ทำไมเหรอคุณหมวยคิดว่าฉันกำลังด่าใครอยู่เหรอคะ
เท่าไหร่คะป้า
แปดสิบบาทจ้ะ นี่จ้ะตังทอน หนูจ๊ะ หนูรออะไรอยู่หรือเปล่าจ๊ะ หรือจะรับอะไรเพิ่มไหม
ก็รอตังทอนไงคะป้า
แต่ว่าป้าให้ตังทอนหนูไปแล้วนะ
ให้ตอนไหนคะ จะให้ได้ยังไง ป้า นี่ป้าจะหาเรื่องกันเหรอ
หนูนั่นแหละมาหาเรื่องป้าก่อน ป้าบอกแล้วไงว่าป้าทอนตังค์ให้หนูไปแล้วยี่สิบบาท นี่จะมาโกงคนแก่หรือไง
ใครโกงใครกันแน่ ยี่สิบบาทนั้นมันเงินฉัน แก่แล้วยังหลงหลงลืมลืมนี่แกล้งลืมปะเนี่ย ถ้ายังจะโกงกันหน้าด้านๆ ก็เอาสิ ฉันจะได้ไปแจ้งความ
ได้ ป้าไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย หนูเพิ่งหยิบแบงค์ยี่สิบจากมือป้าไปใส่กระเป๋าตัวเองจริงๆ ถ้าแน่จริงก็ค้นกระเป๋าเลยสิ
นี่กัน ถ้าจะมาสายขนาดนี้ไม่ต้องมาก็ได้นะ ปล่อยให้หมวยรอจนร้านจะปิดอยู่แล้ว
อ้าว ทำไมต้องประชดด้วยอ่ะหมวย ไปหงุดหงิดอะไรมาเนี่ย
ยังจะกล้าถามอีกเหรอ การให้หมวยนั่งรอมาเกือบชั่วโมง จะไม่ให้หงุดหงิดได้ไง
ก็การส่งข้อความไปหาหมวยแล้วไง ว่ามีนัดด่วนกับลูกค้า แต่พอเสร็จก็รีบมาเลย การว่าการก็บอกหมวยล่วงหน้าไปแล้วนะ
บอกตอนไหน คิดไปเองหรือเปล่า หมวยไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อืม นี่ไง บอกแล้ว แล้วหมวยก็ตอบโอเคแล้วด้วย จะบอกว่าไม่รู้เรื่องได้ไง
โอ๊ย ส่งมาแบบนี้ใครจะไปรู้ล่ะ ไม่รู้แหละ กันสั่งน้ำมาให้หมวยเลย ไปเข้าห้องน้ำก่อน
เป็นอะไรลูกใครทำอะไรหมวย
ก็วันนี้อะสิแม่ น่าเบื่อน่ารำคาญมากเลย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้
มันขนาดนั้นเลยเหรอลูกไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
มันก็ขนาดนั้นสิคะแม่ แต่หมวยไม่อยากพูดถึงมันแล้วอะทุกอย่างมันแย่ไปหมดเลย ทั้งเรื่องเพื่อนร่วมงาน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องแฟนอีก โอ๊ยซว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 ย
นี่หมวยใจเย็นๆโบราณเขาว่าไว้พูดอะไรจะเป็นไปตามปากเข้าใจไหมอย่าพูดสิ่งที่ไม่ดีออกมา
แล้วแม่จะให้หมวยทำยังไงล่ะ ก็หมวยเซ็งนี่
ก็แม่เคยบอกแล้วใช่ไหมว่าปีเนี้ยมันเป็นปีเบญจเพสของลูก
นี่แม่
ฟังแม่ให้จบก่อนสิ แม่เคยเตือนลูกแล้วนะว่าให้ระวังตัวให้ดีไอ้วัยเบญจเพสเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนแม่เคยผ่านมาก่อน เพราะงั้นน่ะเชื่อแม่เถอะไปทำบุญกับแม่สักครั้งหนึ่งเผื่อโชคร้ายจะกลับกลายเป็นดี
แต่แม่
หมวยเพื่อตัวของลูกเองนะ
หมวยไม่น่าเชื่อคำพูดอะไรนั่นของแม่เลยอะ
อะไรลูกเป็นอะไร
เบญจเพสอะเหรอ ให้ไปทำบุญอะเหรอ ไม่เห็นมันจะช่วยบ้าอะไรเลย มีแต่ทำให้มันแย่ลง
นี่ลูกหมายความว่ายังไง
ไอการที่แม่พาหมวยไปทำบุญ มันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยสักนิด ทุกคนโทษว่าเป็นความผิดของหมวย ขนาดกันยังบอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดของหมวยเลยอะ นี่แม่พาหมวยไปล้างซวย หรือว่าพาไปเพิ่มความซวยกันแน่ แม่อยากช่วยหมวยจริงๆหรือเปล่าอะทำไมต้องพาไปเจอเรื่องบ้าบออะไรแบบนี้ด้วย
แม่ไม่ได้อยากให้หมวยเจอเรื่องไม่ดีนะ แม่พยายามหาทางช่วยอยู่
ถ้าช่วยมันก็ต้องดีขึ้นสิ ไม่ใช่ลงเอยแบบนี้ ถ้าแม่จะช่วยแล้วเหมือนไม่ช่วยอะไร แม่ก็เก็บความช่วยเหลือของแม่ไว้เถอะ
หมวย ตอนนี้แม่รู้ต้นต่อสาเหตุที่ลูกเป็นแบบนี้แล้วแหละ ใช่ มันก็ถูกของลูก มันไม่ใช่เพราะวัยเบญจเพสอะไรนั่นหรอก แต่มันเป็นเพราะนิสัยของลูกต่างหาก คนที่ไม่ยอมฟังใคร พูดจาว่าร้ายคนอื่น คิดว่าตัวเองถูกอยู่ฝ่ายเดียว แต่ลืมที่จะมองความผิดของตัวเองแถมยังพูดคำขอโทษไม่เป็นแบบลูก ต่อให้พาไปไหว้พระเก้าวัดก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ไม่เชื่อแม่ก็ไม่เป็นไร แต่แม่อยากให้ลูกเอากลับไปคิด ว่าสิ่งที่ลูกเจอกับสิ่งที่แม่พูดมันจริงไหม รีบแก้ไขซะนะก่อนที่ลูกจะไม่เหลืออะไร
เอาเหมือนเดิมใช่ไหม เดี๋ยวกันสั่งให้
หมวยขอโทษ หมวยอยากจะขอโทษกันน่ะ หมวยขอโทษนะ ที่วันนั้นทำตัวไม่น่ารักใส่ หมวยผิด แต่ว่าหมวยไม่ยอมรับ กลับโทษว่าเป็นความผิดของกัน แถมยังพูดจาแบบนั้นใส่อีก ต่อไปนี้หมวยจะไม่ทำตัวไม่น่ารักแบบนั้นอีกแล้วนะ หายโกรธหมวยนะกัน
กันดีใจนะที่หมวยคิดได้อะแต่กันไม่ได้โกรธหมวยหรอก กันแค่หน่อย
โอ้โอ ไม่น้อยนะ หมวยขอโทษ
สรุปกินเหมือนเดิมใช่ไหม
อืม
งั้นเดี๋ยวกันไปสั่งให้นะ
ป้าคะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะเรื่องวันก่อน วันนั้นหนูผิดเองที่ไม่ได้สนใจรอบข้าง จนไม่ได้สังเกตว่าป้าทอนเงินให้แล้ว แถมยังว่าป้าเสียหายอีก พอรู้ว่าตัวเองผิดก็ไม่รีบขอโทษ กลับเดินหนีความผิด หนูต้องขอโทษป้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องไหว้แล้ว ก็ยังดีนะที่หนูรู้ตัวว่าผิด ยังยอมรับผิดและมาขอโทษป้า งั้นป้ารับคำขอโทษจากหนูละกัน คราวหน้าคราวหลังหนูก็หัดมีสติกว่านี้ เข้าใจไหม
ได้ค่ะป้า ต่อไปหนูจะมีสติมากกว่านี้ค่ะ ฉันว่าไอเดียที่พวกเธอสองคนคิดมันใช้ได้เลยนะ
คิดแบบนั้นจริงเหรอครับ
ใช่ ฉันว่าไอเดียนี้ดีเลย เจาะกลุ่มลูกค้าได้ดี แถมยังเป็นการร่วมสมัย ไม่ใหม่แล้วก็ไม่เชย ถ้าเกิดว่าลองเอาไอเดียของฉันไปผสมปิดท้าย ฉันว่าเยี่ยมเลยนะ
ทำไมคุณถึงชอบไอเดียของพวกเราสองคนล่ะคะ นี่ก็แก้จากเดิมไม่เยอะเลยนะ
นั่นสิครับ ก่อนหน้านี้คุณยัง
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ฉันเอาแต่ใจไม่ฟังความเห็นของคนอื่นเลย เอาแต่ตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง แต่ว่าตอนนี้ฉันคิดได้แล้ว แล้วก็คิดว่าสมควรที่จะมาขอโทษพวกเธอสองคนน่ะ ก็ฉันทำไม่ดีกับพวกเธอไว้นี่ สมควรแล้วแหละที่เพื่อนร่วมงานจะเกลียดฉัน หรือว่าด่าฉันลับหลัง ฉันทำไม่ดีกับพวกเธอไว้มากจริงๆอะ
ผมไม่โกรธไม่เกลียดอะไรคุณแล้วล่ะครับ ดีซะอีกที่คุณเปิดมาแบบเนี้ย พวกเราจะได้เปิดใจคุยกันตรงๆสักที
ฉันดีใจนะคะที่คนคิดได้แล้วก็จะปรับตัว พวกเราก็ต้องขอโทษคุณด้วยที่เคยด่าลับหลังไม่ดีมาตลอด
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเข้าใจที่โดนด่าถูกแล้ว แต่ยังไงฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะ ต่อไปนี้เรากลับมาเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันเนอะ โห กับข้าวหอมน่ากินมากเลยแม่
มาเลยลูกแม่เพิ่งทำเสร็จพอดีจะได้กินตอนร้อนๆ
ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วได้กินกับข้าวฝีมือแม่เหมือนได้เติมพลังเลยค่ะ
แหมลูกสาวแม่ปากหวานซะจริงกินเยอะๆเลยลูก
เดี๋ยวแม่ลองกินกับสาหร่ายจาบันดูนะคะ อร่อยมาก นี่ค่ะ ลองชิมดู
หืมอร่อยนะเนี่ยสั่งเพิ่มให้แม่หน่อยสิกินกับข้าวแล้วอร่อยขึ้นเยอะเลย
เดี๋ยวหมวยสั่งเพิ่มให้นะแม่ ตอนนี้เขามีโปรซื้อสองแถมหนึ่งด้วย แม่คะ
หืม
หมวยต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ก่อนหน้านี้หมวยพูดจาไม่ดี แล้วก็ทำตัวไม่น่ารัก แต่ว่าตอนนี้หมวยรู้แล้วนะ ว่าสาเหตุของเรื่องทั้งหมด มันเป็นที่นิสัยไม่ดีของหมวยเอง ตอนนี้หมวยปรับตัวเองตามที่แม่บอก รู้สึกโล่งขึ้นเยอะเลย มีความสุขที่ได้ขอโทษทุกคนที่หมวยเคยทำไม่ดีด้วย หมวยจะกลับมาเป็นหมวยที่น่ารักของแม่แล้วก็ของทุกคนเลยค่ะ
จ้า แม่ดีใจนะที่หมวยเปลี่ยนตัวเองได้ ดีแล้วล่ะลูก เวลามีปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็กลับมามองที่ตัวเองก่อน บางทีทุกปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่เพราะใคร เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆอาจจะเป็นเพราะเราก็ได้
ค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ช่วยดึงสติหมวยกลับมาได้ กินข้าวกันเถอะค่ะ